ช่องซิปสอง layer นะคะ ที่ลูกค้าสามารถแบ่งจัดเก็บนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินสดพาสปอร์ตสมุดบัญชีของมีค่าต่างๆ ที่กระเป๋าทรงขนมจีบยี่ห้ออื่นอาจจะไม่มีช่องซิปให้เรามีช่องซิปให้ถึงสองช่องด้านใน เก็บของมีค่าได้ไม่หายแน่นอนนะคะ แล้วหมุนมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็นช่องล้วงอเนกประสงค์สองช่องและช่องเสียบปากกานะคะ แบ่งเก็บ power bank เก็บยา เก็บเครื่องสำอางต่างๆ ได้ แล้วก็มีสายคล้องกุญแจมาให้ด้วย และฐานตรงกลางอย่างที่บอกก็คือ มันกว้างมาก มันลึกมากแบบ สิบสองจุดห้า เซนติเมตร สิบสองจุดเจ็ด เซนขออภัยนะคะ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะมาก สามารถใส่อะไรใหญ่ๆมากร่มพับนะคะ สมุดโน้ตนะคะ ไดอารี่ schedule book ต่างๆนะคะ หรือนะคะ iPad ก็สามารถใส่ได้ค่ะ iPad ก็สามารถใส่ได้นะคะ อย่างนี้ปุ๊บแล้วเราก็คล้องแขนแล้วเราก็รูดหูเขาปุ๊บแบบนี้ น้องก็สวยพร้อมลุยแล้วนะคะ สวยมากๆ แต่สีนี้มันทึบอะค่ะ มันมัน blend กับ fur ด้านหลังเราขอสีสว่างดีกว่า จะได้ลูกค้าจะได้เห็นความสวยงามของน้องชัดๆ
เมื่อกี้มีลูกค้าถามค่ะว่าสีนี้คือสีอะไร
สีนี้คือสีอะไร สีที่นิ้งเชอช่องเมื่อสักครู่นี้จะเป็นสี dark brown นะคะ จะเป็นโทนสีน้ำตาลเข้มนะคะ อันนี้จะเป็น light brown น้ำตาลอ่อน light brown dark brown นะคะ แล้วมันจะมีน้ำตาลอีกเฉดหนึ่งนะคะ ก็คือโทนสี toffee อ่ะเทียบให้ดู toffee เห็นไหมมันจะไล่เฉดกันเลยนะคะ เพราะว่าเราตั้งใจให้คอลเลกชันเนี้ยออกมาในเฉดสีของ Pantone ปีนี้ Pantone ประจำปีก็คือสีประจำปีที่หลาย ๆ แฟชั่นแบรนด์ แบรนด์เฟอร์นิเจอร์ แบรนด์ทุก ๆ อย่างที่จะใช้สีมาเพิ่มภาพลักษณ์ให้กับตัว product เขาจะใช้โทนสีปีนี้กันในโทนสีนี้ในปีนี้กันนะคะอ่าลูกค้าเดี๋ยวนะคะ ขออ่านคอมเมนต์นิดนึงนะ ลองปิดฝาแล้วตะแคงให้ดูหน่อยได้ไหมคะ ปิดฝาแล้วตะแคง นี้เหรอคะ ปิดฝาแล้วตะแคงประมาณนี้หรือเปล่า ใช่ไหมเอ่ย ปิดฝาแล้วตะแคง หรือเดี๋ยวเอาสีน้ำตาลมา สีน้ำตาลเมื่อกี้มีมีของอยู่นะคะอ่ะปิดฝาแล้วตะแคงเดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตใส่ iPad ให้ดีก่อนพอดีเมื่อกี้ยัดยัดลงไปนะคะขอ
เป็นแนวนอน
อะไรนะ ใส่ iPad เนี่ย iPad เนี่ยใส่แนวนอนได้นะคะ ให้ดู มันก็จะไม่ มันก็จะปิดกระดุมได้เนี่ยอะให้ดูตะแคง
จริงๆแนวตั้งก็ปิดได้ค่ะ
แนวตั้งก็ปิดได้ แต่แนวนอนมันจะมันจะมันจะไม่เกะกะน้อยกว่าไง เพราะมันวางแนวนอนได้ไงไซส์กระเป๋ามันได้ ปิดฝา ปิดกระดุมนะคะ คล้องแขน เดี๋ยวนะ ปิดกระดุม คล้องแขน รูดหู ตะแคงยังไงลูกค้าบอกว่าให้ตะแคง
ลองเลย
นี้เหรอ
เขากลัวว่าฝามันจะเปิดหรือเปล่า
อย่างนี้หรือเปล่า ตะตะแคงอย่างนี้เหรอ คว่ำเลย
เฮ้ยน้องไม่ร่วงด้วย
ไหม น้องก็ไม่ร่วงนะคะ ได้อยู่หมายถึงอย่างนี้หรือเปล่าเอ่ยสะพายให้ดูหน่อยนะคะ มาสะพายยาวค่ะ คล้องแขนได้แล้วก็ต้องสะพายได้ค่ะ เรามีสายยาวให้ด้วย สะพายยาวก็น่ารัก เดี๋ยวนะคะ อันนี้สายปรับความยาวได้นะคะ มันจะปรับตรงนี้ เราจะ cross น้องก็น่ารักเท่ๆ แบบว่าลุคนี้ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยได้กระเป๋าลุคนี้ ปกติกระเป๋าจะเป็นแบบสะพายไหล่แต่แบบบางทีแบบเบื่อแล้วอะเราอยากได้ทรงจีบแบบเท่ๆ น่ารักน่ารัก แต่จุได้เยอะ รุ่นนี้บอกเลยตอบโจทย์หลายๆขนมจีบหลายๆยี่ห้อมันใบมันจะเล็ก ก่อนหน้านี้ที่ Hadara ออกมาก็ยอมรับว่าเล็กนะคะ แต่รุ่นนี้มันจุจริงไง เราต้องการให้แบบฟังก์ชันมันได้แต่ดีไซน์ต้องโดนอุ้ย คำนี้มันดี
ฟังก์ชันอะไรดีใส่ต้องโดน
ฟังก์ชันต้องได้และดีไซน์ต้องโดน ส่วนตัวนิ้งนิ้งชอบปรับแบบสั้นหน่อย เพราะนิ้งชอบสะพายข้างนิ้งไม่ชอบ cross นิ้งไม่ชอบให้อะไรมา cross ผ่านหน้าอกที่ไม่ค่อยมีของเรานะคะ เราชอบสะพายข้างแบบนี้ สะดวกกว่า นิ้งชอบแบบหันมาแล้วหยิบอะไรได้เลย แล้วเราก็จะวางอะไรได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวชอบนี้มากกว่า น่ารัก นะคะ น่ารักมาก อยากให้สะพายสีไหนบอกได้นะคะ
อ๋อลูกค้าบอกว่า
อยากรู้ว่ามันปิดสนิทไหมใช่ไหม มันเป็นฝากระดุมนะคะ ฝากระดุมถามว่าสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม มันก็คงไม่สนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าซิป เพราะดีไซน์น้องเป็นขนมจีบ มันจะเป็นกระดุม พอเป็นความจีบแบบนี้มันจะไม่สามารถใส่ช่องซิปได้นะคะ แต่อย่างที่บอกก็คือเราแก้ pain point ของลูกค้าโดยการเพิ่มช่องซิปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องซิปด้านหน้า ช่องซิปด้านหลัง และช่องซิปด้านในให้ลูกค้าสำหรับเก็บของมีค่า ส่วนอย่างอื่นที่จะหยิบใช้บ่อยๆเร็วๆอ่ะก็ใส่ลงไปเลยนะคะ มันจะเป็นเหมือนอ่าทั้งจุดดีและจุดด้อยของรุ่นขนมจีบแหละ ขนมทรงขนมจีบ สิ่งที่ลูกค้าจะได้มากับทรงขนมจีบคือดีไซน์นะคะ ดีไซน์ที่เป็นทรงจีบมันจะไม่จำเจเหมือนกระเป๋าที่ซิปตีเต็มมันจะได้แต่ทรงสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้จะได้อีกลุคหนึ่ง แต่เราแก้ pain point ต่างๆสำหรับการเก็บของมีค่าของลูกค้าด้วยการเพิ่มช่องซิปต่างๆให้ที่มีถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ช่องซิปนะคะ สี่ช่องซิปในรุ่นนี้มาเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่ง ขอสีสว่าง จริงๆสีนี้มันเข้ม เนี่ยถ้าลูกค้าสังเกตเราจะมีช่องซิปให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นซิปนี้ใส่ AirPods ใส่ยา ใส่เครื่องสำอาง ซิปนี้ใส่เครื่องสำอาง cosmetic และช่องใส่คีย์การ์ดด้านใน ซิปหลังใส่โทรศัพท์มือถือ และซิปด้านในนะคะ ถึงสองซิป ขออภัยกับกระดาษเรายันทรงไว้นะคะ ซิปสองซิปด้านในสำหรับใส่สมุดบัญชี book bank เงินสดของมีค่าต่างๆ พาสปอร์ตนะคะ ให้อยู่ด้านในให้ไม่หายให้ไม่หล่น เวลาตัวเราเปิดเราเปิดกระเป๋าขนมจีบหรือขนมจีบน้องร่วงอะไรอย่างนี้นะคะ
มีลูกค้าเมนมาว่าขอ
มันเลิศมาก
ใช่แล้วก็ขอสะพายสี light brown ค่ะ
ที่สะพายสีคือสีอะไรคะ อันนี้สี อ๋อสะพายสี light brown ได้เลยสะพายสี
ใช่ค่ะ
light brown ได้ค่ะอ่ะมา
แล้วก็ที่สะพายอันนี้ก็คือสี dark
อันนี้สีเทา
สี dark grey ค่ะ
สี dark gray dark gray เทาเข้มนะคะ อันนี้จะเป็นสี dark gray อันนี้จะเป็นสี light brown นี่ขอปรับ
light brown
อยากรู้ อ่ะสะพายให้ดูทั้งสองแบบประกัน cross ก่อน cross มาจะเป็นประมาณนี้นะคะ cross cross แต่ว่าส่วนตัวนิ้งอย่างที่นิ้งบอกนิ้งชอบสะพายแบบสั้นหน่อย ส่วนตัวเราชอบสั้นหน่อยวิธีปรับก็คือเราต้องปรับสองฝั่งนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้ตัวนุ่มบ่านี้อยู่ตรงกลาง กระเป๋าฮาดาราเป็นกระเป๋าเพื่อสุขภาพนะคะ นอกจากน้ำหนักที่เบา เพราะเราใช้วัสดุเป็นไนลอน เราใส่ใจมากว่าสายสะพายเราต้องสบาย ซึ่งสายนี้ก็จะเป็นทำจากวัสดุผ้าไนลอนเหมือนกันและเห็นความหนาวเขาไหม ข้างในจะเป็นฟองน้ำหนา ห้ามิลลิเมตรช่วยให้การกระจายน้ำหนักเนี่ยกระจายได้ดีไม่กดทับบ่าทำให้กระเป๋าสะพายแล้วรู้สึกสบายขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสะพายแบบ สีอะไรบ้างจริงๆถามว่าเชียร์สีไหนกลับมาอีกแล้วส่วนตัวนิ้งนิ้งจะชอบสีนี้มากๆนิ้งชอบสีนี้ในรุ่นนี้มากน้องน่ารักและละมุนมากนะคะสวัสดีค่ะสวยงามขอบคุณมากเลยนะคะคุณอุไร
มีลูกค้าถามว่าใส่ขวดน้ำได้ไหม
ใส่ขวดน้ำได้ไหมใส่ได้แน่นอนค่ะ
แต่ว่าอันเนี้ยตรงเนี้ยไม่มีขวดน้ำแต่ว่า
ไม่มีขวดน้ำแต่มี
แต่ว่าอันเนี้ยไซส์ที่มันแบบขนาดน่าจะใกล้เคียงกับขวดน้ำความยาว
ไซส์นี้ใกล้เคียงกับขวดน้ำมีขวดน้ำ
เอาเอาเผื่อเผื่อ แล้วก็แล้วก็มีขวดเล็กขวดน้ำขวดเล็ก
อ่ะ ขวดขวดน้ำใส่ได้ไหมลูกค้าจะเห็นภาพแหละมันใส่ได้คือแบบไซส์มันใหญ่อะ
ใช่จริงๆตอนแรกหนูก็จะใส่ขวดน้ำมา
อันนี้ออกไปก่อน จะใส่ขวดน้ำมา
ใช่
มันใส่ได้ค่ะอันนี้ออกไปด้วยมันมันมัน
มันเยอะมาก
มันเยอะมาก ให้ดูใส่ขวดน้ำได้ไหมอะ เนี่ยค่ะ ความเหลือของพื้นที่
มีลูกค้า
นะคะมันจุจริงๆดูความลึกของฐานดูความกว้างของเขาซี่สายเดอะแบกค่ะ ต้องมาใส่ได้อันนี้จะขวดไม่ใหญ่มากแต่ขวดใหญ่กว่านี้ก็ใส่ได้แต่นิ้งเทียบให้ดูว่าขวดไซส์ขนาดนี้คือใส่ไปแบบที่ยังเหลือ เหลือแบบเหลือ หลายสิ่ง <laughs> ใส่ได้เยอะนะคะเอาออกไปก่อนเดี๋ยวจะระเบิดเอา นะคะน่ารัก
มีลูกค้าถามว่าพอใส่ของแล้วน้องจะล้มไหม
น้องจะล้มไหม
ตอนวาง
ไม่ล้มค่ะฐานรุ่นนี้นะคะให้ดู ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้ฟังเสียงเอา มันมีเสริมฐานข้างล่างค่ะทุกคนเห็นไหม ไม่ล้มนะคะไม่ล้มถ้าใส่ของเต็มไม่ล้มนะคะเพราะว่าอ่ะให้ดูอันนี้ ตั้งอยู่บนมือได้รุ่นนี้ไม่ใบนี้ไม่มีของข้างในไม่มียันทรงด้วยนะคะแต่น้องเป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างอยู่ทรงมากนะคะแล้วตัวฐานเนี่ยเรามีเสริมนะคะเขาเรียกว่าเป็น support ตรงนี้ทำให้ตัวฐานเนี่ยมีความตึงมีความอยู่ทรงและไม่ย้วยไม่ย้วยแน่นอนให้ฟังเสียง มันเป็นมันไม่ใช่แค่ผ้ามันมียันทรงอยู่ข้างล่างนะคะทำให้ตัวกระเป๋าค่อนข้างอยู่ทรงมากและสวยมากนะคะใครที่กำลังอยากหากระเป๋าที่แบบ ดูดีมีเอกลักษณ์อันนี้ตามขอค่ะคอมเมนต์เลยนะคะลูกค้าคุณอิงลดาบอกว่าสวยดูดีมีเอกลักษณ์นะคะ จริงๆเลยเหมาะกับรุ่นนี้มากๆนะคะสวยมากส่วนตัวนิ้งสะพายอย่างนี้ด้วยเนี่ยแล้วมันคล่องตัวมากคือมันสะพายเราจัดรุ่นนี้ไปใช้เลยดีไหมมันดีมากเลยอะ
มันน่ารัก
มันน่ารักนะ
ใช่หรือว่าสะพายข้างโอเคเลยน่ารักมาก
เออมันน่ารัก สะพายข้างดูโอเคมากๆคล่องตัวด้วยแล้วมันดูแบบดูไม่จำเจอะดูแบบเรามีสะพายไหล่เยอะแล้วอะเรามีคล้องแขนเยอะแล้วมันเยอะแล้วอะนะคะอยากเปลี่ยนลุคอยาก up style แนะนำเลยค่ะรุ่นนี้เลิศจริงๆนะคะ
หนู หนูว่าแบบหยิบของสะดวก
หยิบของสะดวกสวยจังไปจัดก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
มีลูกค้าขอ
ออกจากไลฟ์ได้ไม่ว่ากันแต่ออกไปซื้อ
มีลูกค้าขอรีวิวสีดำหน่อยค่ะ
รีวิวสีดำได้เลยนะคะแต่มันจะกลืนกับสี fur ข้างหลังเรานิดนึงนะคะแต่ไม่เป็นไรสีดำให้ดูนะคะสวยดีงามตามท้องเรื่องนะคะหยิบจับอะไรก็สะดวกจัดสรรได้เลยค่ะจะใส่ทิชชู่เปียกทิชชู่แห้งโทรศัพท์มือถือกล่องแว่นกล่องยาด้านข้างได้หมดเลยด้านหลังโทรศัพท์มือถือไปเลยโลดนะคะตรงนี้ช่องซิปด้านหน้าที่สุดแห่งความสะดวกมีช่องใส่ cosmetic ให้ลิปสติกใส่ได้สามแท่งพร้อมช่องใส่คีย์การ์ดช่องใส่บัตรต่างๆใช้แทน wallet ได้นะคะน้ำหนักเท่าไหร่คะน้ำหนักอยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบกรัมนะคะห้าร้อยยี่สิบกรัมนะคะหรือห้าขีดนิดๆถือว่าเบามากนะคะเทียบกับกระเป๋าแฟชั่นทั่วไปเพราะว่า อันนี้เป็นไซส์ M นะคะ ไซส์ M ที่สามารถใส่ iPad ได้นะคะ ใส่ iPad ได้ ข้างซ้ายขวาของกระเป๋าใส่อะไรได้บ้างคะเอาตัวอย่างมาค่ะ สีน้ำตาลสีทอฟฟี่ ข้างซ้ายขวาของกระเป๋าใส่อะไรอ๋อสี dark brown ใส่อะไรได้บ้าง ตัวอย่างเช่น ให้ดูไซส์ของของกล่องแว่นค่ะ กล่องแว่น สายตาแว่นกันแดด แต่ถ้าเกิดใครมี Chanel Dior ที่กล่องหนาขนาดนี้มันก็จะใส่ไม่ค่อยได้นะคะ แต่แนะนำถ้าเป็นกล่องขนาดพกพาอย่างเงี้ยสามารถใส่ได้นะคะ ทิชชู่เปียกค่ะสาวๆ ต้องมีในยามฉุกเฉินนะคะ จริงๆ เข้าห้องน้ำเอาหายไปไหนอะทิชชู่เปียกอ๋ออยู่นี่ ทิชชู่เปียกนะคะ ใส่ได้ค่ะ หรือนะคะ หรือใครอยากหยิบใช้ง่ายๆเร็วๆรับสายบ่อยๆ เล่นไลน์บ่อยๆ โทรศัพท์มือถือค่ะ สบายมาก เห็นไหมมันคล่องตัวมาก แล้วมันหยิบจับอะไรก็สะดวกมากนะคะ แต่ถ้าใครกังวลว่าจะกลัวโดนล้วงโดนขโมย เรายังมีซิปหลังให้เสมอนะคะ จริงๆ ไม่ต้องใส่โทรศัพท์ก็ได้ซิปหลังลูกค้าจะเอาไว้ใส่แบบกระเป๋าสตางค์ใบสั้นกระเป๋าเหรียญนะคะ หรือว่าจะเป็นเครื่องสำอางต่างๆ สามารถใส่ได้นะคะ สบายๆค่ะ สวยดีงาม up look ได้ง่าย ๆนะคะ ขออ่านคอมเมนต์ ดูด้านในขนาดเท่าไหร่มาได้เลย ขออีกรอบหนึ่งนะคะ ดูด้านในขนาดเท่าไหร่ขอแจ้งขนาดก่อนละกันนะคะสำหรับขนาดนะคะ ความกว้างซ้ายไปขวาจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสี่ เซนนะคะ ซ้ายไปขวา ยี่สิบห้าจุดสี่ เซน ส่วนสูงบนลงล่าง ยี่สิบหกจุดเจ็ด เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ฐานตรงนี้มีความลึกอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด เซนนะคะ นี่ความหนาของฐาน สิบสองจุดเจ็ด เซน และอยากจะบอกว่าใบนี้ ดูฐานเขาดีๆนะคะทุกคน ข้างในนิ้งใส่ iPad ไปแล้วนะคะ นิ้งใส่ iPad ไปแล้วนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ถ้าอยากให้ปากกระเป๋าเปิดได้กว้างหนูรูดออกมาอย่างนี้ ปากกระเป๋าจะเปิดได้กว้างนะคะ ใส่อะไรไปบ้าง ใส่สมุดโน้ต Schedule Book เล่มหนาขนาดนี้ไว้นะคะ แล้วก็ใส่ iPad นะคะ รุ่นเดอะที่หนักกว่ารุ่นปัจจุบันด้วย อันนี้คือรุ่นนี้คือเก่ามาก น่าจะ สิบ ปีได้แหละ แต่ว่าไซส์ไม่ได้ต่างกัน สิบ กว่านิ้วเหมือนกันนะคะ และเพิ่มเติมคือรุ่นนี้หนักมาก สมัยนี้มันเบากว่านี้เยอะมากนะคนเดียวเรามาเป็น prop เนาะ ก็เป็นรุ่นเก่านะคะ ที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว แต่มันใส่ได้และก้นกระเป๋าไม่ย้วยค่ะ ก้นยังสวย ทรงยังสวยมาก แล้วพอเราเอาออกนี่อยากจะบอกว่าข้างในอ่ะ จะขวดน้ำ จะล่มพับ นี่อ่ะฉันให้ดูมีล่มอยู่ข้างในหนึ่งคัน คือใส่ไปของเยอะสิ่งและหนักมาก แต่น้องยังอยู่สวยงามนะคะ มีช่องซิป safety ด้านในให้สองช่อง เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเป็นทรงขนมจีบของจะหล่นหาย ของสำคัญของมีค่าใส่ซิปไว้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงินสดพาสปอร์ตสมุดบัญชีจูเวลรี่ เรามีช่องซิปให้ถึงสองช่องนะคะ ด้านใน หมุนมาฝั่งนี้ ช่องล้วงอเนกประสงค์สองช่องและช่องเสียบปากกานะคะ อันนี้เป็นสายของกุญแจนะมันเกี่ยวไว้ นี่นะคะ หยิบใช้อะไรก็สะดวกนะคะ วิธีการใช้งานปิดกระดุมแป๊กปุ๊บนะคะ แล้วเราอาจจะรูดหูน้องให้น้องได้จับจงสิทรงจีบสวยนิดนึง แบบนี้ เราก็จะได้กระเป๋าทรงขนมจีบสวยๆแล้ว ขอใบนี้นิดนึง เราโชว์ช่องใบนี้สัมผัสที่สีมันเข้มนะคะ แต่ใครอยากได้โทนสีเข้มก็แนะนำขอเทียบอันนี้กับ Toffee Brown อันนี้น้ำตาลเข้มนะคะ อันนี้ทอฟฟี่นะคะ น้ำตาลเข้มกับทอฟฟี่ แต่รองจากทอฟฟี่เรามีน้ำตาลอ่อนหรือ light brown นะคะ แล้วแต่ชอบเลยสวยทุกสีจริงๆ มันสามารถสะพายเป็นอ่า cross body และขึ้นไหล่ได้ ส่วนตัวนิ้งชอบไม่ชอบ cross แต่มัน cross ได้ปรับยาวอีกนะคะ แต่ส่วนตัวนิ้งชอบสะพายไว้ขึ้นไหล่อย่างนี้ น้องน่ารัก น้องแบบเกาหลีญี่ปุ่นมินิเกาใจนะคะ น่ารักมากๆ นิ้งชอบสีนี้เชียร์สีนี้ อย่าหมดนะ อย่าเพิ่งหมดนะ ชอบสีนี้เชียร์สีนี้ และเราจะใช้สีนี้ เราจะซื้อสีนี้นะคะ อ่าไหนใครมีคำถามอะไรอีกไหมเอ่ย อยากเห็นช่องอยากเห็นอะไรอีกไหมคะ ขอดูคำถามด้านข้างใส่โทรศัพท์ Samsung ยี่สิบสี่ Ultra ได้ไหมคะ ใครมีโทรศัพท์ที่ใหญ่ๆมั่งอะ
ของหนู
แล้ว prop prop เราหายไปไหน prop prop
มีอันนี้ที่เป็นของซัมซุงอ่ะ
อ่าอันนี้ Samsung ใหญ่อยู่นะ ให้เทียบน่าจะเป็นไซส์นี้นะคะ น่าจะเป็นไซส์นี้นะ อันนี้รุ่นไม่ Ultra ก็คือถ้าเป็นภาษา iPhone อันนี้ไม่รุ่น Max อันนี้รุ่นธรรมดา แต่อันนี้น่าจะใหญ่เท่า iPhone Pro Max อันนี้ Samsung นะ
ใช่ค่ะเป็นซัมซุง
อันนี้ Samsung Samsung something แต่ใหญ่กว่า iPhone แน่นอน ให้ดูนะคะ ใส่ได้ไหมมาลองกัน นี่ก็อยากรู้เหมือนกัน ใส่ได้ค่ะ ปิดได้ด้วย ปิดได้ไหม ได้ นี่ให้ดู ปิดได้นะคะ พอดีเป๊ะเลย นี่ อุ้ยเดี๋ยวนะ ขออภัย นี่นะคะ กระดุม ปึ๊บ นะคะ ปิด เดี๋ยวนะ มองไม่เห็น ปิด นี่ ปิด ปึ๊บ ซัมซุงค่ะ หยิบใช้สะดวกสบายง่ายดายมากๆนะคะ ใครอยากให้ทดลองใส่อะไรอีกไหมคะ เดี๋ยวจะลองให้ดู เนื้อผ้าจะเป็น Deluxe Nylon นะคะ Deluxe Nylon กันน้ำได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลุยน้ำลุยฝนลุยหิมะ ไม่มีปัญหากระเป๋าฮาดาราเป็นผ้าสะท้อนน้ำที่กันรอยขีดข่วน มีความเงา มีความลื่น ได้ยินเสียงมันไหม มันจะเป็นเสียงนี้เลย เสียงมันหนูนะคะ กล้าเทน้ำให้ แต่เราไม่มีน้ำอยู่ตรงนี้ พอดีเราเปลี่ยนสตูวันนี้เรามาไลฟ์อีกสตูหนึ่ง เรามีสามสตูนะคะ เพราะอาจจะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ แต่ว่าน้องดีงามจริงๆ น่ารักเหมือนเดิมแน่นอนนะคะ ใช้งานสะดวกดูแลรักษาง่ายนะคะ อันนี้ก็คือเนื้อผ้าเห็นไหมมันจะเงา เพราะฉะนั้นดูแลรักษาง่าย ลูกค้าฮาดารานะคะ เห็นคนตามเพจไหมสามแสนกว่าคนนะคะ สะพายกระเป๋าฮาดาราไปเที่ยวมาแล้วรอบโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกนะคะไนอาการาฟอลหรือว่าจะเป็นหิมะนิเซโกะฮาดาราไปมาหมดแล้วนะคะ พร้อมลุยทุกสถานการณ์เป็นเพื่อนคู่กายคู่บ่าให้ลูกค้า เบาสบายบ่าทำกิจกรรมไปท่องเที่ยวเดินทาง ไม่ว่าหรือว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันได้สะดวกขึ้น เพราะว่าสายสะพายเรานุ่มบ่าและกระเป๋าเนื้อผ้าที่ดูแลรักษาง่าย และเนื้อผ้าสีโทนสีที่ match ได้กับทุกการแต่งตัวนะคะ สายนี้เป็นสายเอกลักษณ์ของฮาดารานะคะ จะเป็นสายที่ปรับความยาวได้แต่จะเป็นวัสดุนะคะ บุฟองน้ำหนา ห้ามิลลิเมตร มีความนิ่มแล้วก็กว้าง ช่วยกระจายน้ำหนักได้ดี ทำให้ไม่ว่าจะสะพายในชีวิตประจำวัน หรือว่าสะพายไปท่องเที่ยวนะคะ ก็จะลดภาระการแบกของให้ลูกค้าทำให้ลูกค้าบ่าไหล่รู้สึกสบายขึ้น ไม่ปวดบ่าเร็ว ใช้ชีวิตได้สนุกยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อ่า มาค่ะ เราจะสะพายไปทัชมาฮาลอินเดียกันไหมลูกค้าอยากไปทัชมาฮาลกันใหญ่เลยใช่ไหม ลงขายในบ้านส้มหรือยังลงแล้วค่ะ
ลงแล้ว
กดได้เลยนะคะ ราคารุ่นนี้จะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ขนมจีบไซส์จัมโบ้ที่ใช้งานได้จริง ดีไซน์เอกลักษณ์เฉพาะฮาดาราเท่านั้น ราคานี้ สองสี่เก้าศูนย์ น่ารักมาก